โฆษกรัฐบาลเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงในกรณีที่เว็บไซต์ข่าวประชาชาตินะครับพาดหัวโดยใช้ข้อความที่รุนแรงและอาจจะเกิดความเข้าใจผิดของผู้ที่รับสารได้โดยณขณะนี้เนี่ยมันมีเรื่องของมติครม.ในแนวทางปฏิบัติในการให้ข่าวของไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือหน่วยงานราชการนะครับที่นี่เขาก็มาสังเกตได้ว่าเอ้ยถ้าพาดหัวในลักษณะนี้มันคือการแบบ ปิดปากไม่ให้พูดอะไรอย่างนี้ซึ่งทางโฆษกเขาก็ชี้แจงออกมาเป็นประเด็นประเด็นคือเรียกง่ายๆนะครับในกรณีที่ไม่ให้เผยแพร่เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาแล้วก็อาจจะมีความอ่อนไหวได้แล้วก็มีผลกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ของประเทศชาติอันนี้เนี่ยเขาก็ ไม่ให้เอาออกมาพูดครับไม่งั้นมันจะเป็นการต่อประเด็นไปมันจะทำให้เกิดความเสียหายในอนาคต เรื่องนะครับที่มีมติเห็นชอบแล้วอนุมัติแล้วอันนี้ก็สามารถเผยแพร่ได้ตามปกตินะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องใดที่มีความกระทบนะครับหรือความอ่อนไหวเนี่ยเขาก็จะให้ตัวแทนนะครับของคนในเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยเป็นผู้อธิบายอย่างเช่น กรณีของกองทัพนะครับ เขาก็จะมอบหมายนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นผู้ชี้แจงเป็นหน่วยเป็นหน่วยไปก็จะไม่มีแบบการพูดกัน แต่คนนู้นให้ข่าวทีคนนี้ให้ข่าวทีมันก็จะเกิดความคลาดเคลื่อนของข้อมูลนะครับแล้วก็ให้โฆษกประจำ สำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีหน้าที่นะครับแล้วก็อำนาจในการให้ข่าว ในการประชุมมติต่างๆหรือแม้กระทั่งการดำเนินงานของคณะรัฐมนตรีนะครับชี้แจงต่อสาธารณชนแล้วก็เสนอข่าวเนี่ยให้ไม่เกิดความคลาดเคลื่อนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆแล้วก็ไม่มีอะไรครับแค่เพิ่มในประเด็นที่ว่าถ้าเรื่องไหนเนี่ยยังไม่ผ่านการพิจารณาหรือมีความละเอียดอ่อนก็อย่ามาพูด แต่ในเรื่องไหนเนี่ยที่อนุมัติแล้วผ่านแล้วก็พูดได้ตามปกติครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนเรื่องไหนเนี่ยที่มีความอ่อนไหวก็ยกให้เป็นหน้าที่ของแต่ละหน่วยเนี่ยไปชี้แจงกันเอาเอง